zorofootball ครับวันนี้จะพามาวิเคราะห์ในคู่ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับที่จะพบกับพานาธิไนกอสครับในฟุตบอลยูโรปาลีกในคืนนี้นะครับมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับ แม้ว่าในฤดูกาลก่อนจะมีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีบ้างครับแต่ว่า 10 เกมหลังสุดของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับพวกเขาชนะ 8 แพ้ 1 เสมอ 1 โดยที่เป็นการชนะมา 8 นัดติดต่อกันครับเรียกได้ว่าฟอร์มกำลังเข้าฝักสุดๆครับสำหรับทีมของฟรานเชสโก ฟาริโอลีครับ ส่วนทางด้านของพานาธิไนกอสครับยอดทีมจากกรีซครับผลงานก็ดีไม่แพ้จากทีมเจ้าบ้านเลยครับ เพราะก่อนที่จะมาแพ้ในเกมเล็กแรกครับพวกเขาชนะมา 4 เกมรวดครับและไม่แพ้ใครมา 7 นัดติดต่อกัน ความพร้อมของอาแจ็กซ์ครับถือว่าพร้อมมากๆไม่มีนักเตะตัวหลักคนไหนบาดเจ็บครับแถมเกมนี้พวกเขาจะได้ตัวสตีเฟนเบิร์กไวกลับมาเสริมในแดนหน้าด้วยครับส่วนทางพานาธิไนกอสครับก็ถือว่าพร้อมเต็มร้อยเหมือนกันครับไม่มีนักเตะคนไหนได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเหมือนกันครับ ส่วนในรายชื่อของอาแจ็กซ์ครับจะมาในแผน 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูจะเป็น แรมโก้พาสเฟียครับ4ประการหลังจะเป็นเดวายเลนครับยอซิฟซูตาโร่ครับ ยูริบาร์ จาเรลฮาตะครับ3กองกลางครับจะเป็น เคเลตเทเลอร์จอร์แดนไฮเดอร์สันเคียนฟิตจิมครับ ส่วนกองหน้า3ตัวรุกครับจะเป็นสเตเฟนเบเคยครับแล้วคนสุดท้ายจะเป็นคาร์ลอสฟอร์บครับ ส่วนทางพานาธิไนกอสครับทีมเยือนจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับโดยผู้รักษาประตูจะเป็นบาร์ตวอร์ดิเยดองกอฟสกี้ครับ4แผงหลังจะเป็นจานิสคอสซิลาสครับเซเวเลียอิงกสันทินเยตวายครับฟิลิปมาลาเดโนวิชครับส่วนกองกลางครับจะเป็นอดัมอาเนสดาเซลินครับ วิลเลียมอารา เตเต้ ส่วน3กองหน้าครับจะเป็นอานาสตาซิออสบาคาเซตาสครับ ฟิลิปดูลิซิตและก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์เยเลเมเยฟครับทั้งนี้ถึงแม้ว่าทั้งสองทีมจะมีฟอร์มการเล่นและผลงานที่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่มองว่าอาแจ็กซ์มีฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าทีมเยือนอยู่พอสมควรครับเพราะพวกเขาชนะมา 8 นัดติดต่อกันแล้วครับและในเกมคืนนี้ครับจะเป็นเกมที่ 9 ที่พวกเขาจะเก็บชัยได้อย่างต่อเนื่องครับผมคิดว่า อาแจ็กซ์จะชนะไปด้วยผลประตู 2-0 ครับ